สวัสดีครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ มาพบกับเต็งหนึ่งนะครับ ก็ กำลังนั่ง แยกเหรียญพศอยู่นะครับผม นี่นะครับ ก็ แยกพศอยู่นะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ครับผม เช็ดทุกเหรียญนะครับ ทำความสะอาดทุกเหรียญนะครับผม เหรียญผมคือ ผมทำความสะอาด ผมทำความสะอาดไว้ทุกเหรียญนะครับ ก็ขัดเหรียญอะไรทุกอย่างครับ รักษาความสะอาดครับ แล้วก็แพ็คใส่ซีลครับ เพื่อป้องกันรอยนิ้วมือ แล้วก็ ป้องกัน คราบสกปรก แล้วก็ สามารถหยิบจับได้ง่ายครับ ก็เหมือนอนุรักษ์เหรียญให้ใหม่ครับ แต่เหรียญเก่าครับ จะทำให้เหรียญใหม่ครับ เพื่อ ที่จะเก็บรักษาไว้อย่างดีครับผม ผมก็คนหนึ่งครับ ที่เก็บรักษาเหรียญนะ คือเหรียญผมทำความสะอาดทุกเหรียญครับ ไม่เคยซื้อเหรียญครับ ก็ชอบเหรียญครับ ก็เลยทำความสะอาดครับ เหรียญผมทุกเหรียญจะเงาวิ้งนะครับ แล้วก็แพ็คใส่ซีลไว้ตลอดนะครับผม อันนี้ผมก็กำลัง นั่งแยกพศเล่นนะครับ ล้างทุกเหรียญครับ เช็ดทุกเหรียญนะครับ เช็ดให้แห้งทุกเหรียญ เพราะไม่เช็ดแห้งครับ มันจะเป็นคราบนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้นานๆครับ มันจะเป็นคราบแล้วกินสีเนื้อเรา สีเนื้อเหรียญเข้าไปนะครับ มันจะ ลดความ ลดความอันนี้ไปนะครับ ความเก่าไปนะครับ แล้วก็ ราคาก็อาจจะตกได้นะครับ เพราะว่าเอามาขัดอีกที บางทีเราขัดไม่ถูกวิธีมันก็จะเป็นรอยนะครับ ก็มาพูดคุยแนะนำให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ ได้อนุรักษ์เหรียญไว้นะครับผม ก็ กำลังนั่งแยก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 เหรียญเล่นก็ ไม่มีอะไรทำครับ ผมก็ รับเหรียญครับ ยี่สิบห้าตังค์หรือห้าสิบตังค์ครับ เนื้อทองแดงหรือทองเหลืองนะครับผม ผมรับหมดครับ ใครมีก็ ติดต่อผมได้นะครับ เฉพาะในโซนชลบุรีนะครับ เหรียญยี่สิบห้าตังค์เหรียญห้าสิบตังค์ครับ ผมรับหมดนะครับ เป็นทองแดงหรือทองเหลืองผมก็รับนะครับ ใครมีก็อยากจะขายก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ เก้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ นะครับ เต็งหนึ่งนะครับ ใครที่สนใจอยากจะขายเหรียญ ยี่สิบห้าตังค์กับห้าสิบตังค์เนื้อทองแดงหรือทองเหลืองก็ ติดต่อมาได้นะครับผม ผมก็ มีราคาให้ครับ มากกว่าหน้าเหรียญอยู่แล้วครับผม กำลังนั่งแยกเหรียญเล่นอยู่ครับ แยกพศครับ นี่ครับก็ยังไงก็กดติดตามด้วยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตเหรียญแล้วก็ ข้อมูลความรู้เพิ่มเติมให้นะครับ ยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็ รับฟังนะครับคนที่คอมเมนต์มานะครับ ข้อมูลมาอะไรมานะครับผมรับฟังหมดนะครับ งั้นก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตเหรียญให้ดูนะไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีเหรียญมานะครับผม งั้นสวัสดีครับ